ภูมิปัญญาไทยสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ สวัสดีครับทุกคน ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของวิชาประวัติศาสตร์สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก แล้วนะครับ โดยวันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับภูมิปัญญาไทยสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ที่สำคัญกันครับ
นักเรียนคะ ขณะนี้เรามาถึงพระบรมมหาราชวัง และวัดพระศรีรัตนศาสดารามกันแล้ว การสร้างพระบรมมหาราชวัง และวัดพระศรีรัตนศาสดารามนี้ เป็นการสืบทอดประเพณี วัฒนธรรม และศิลปกรรมดั้งเดิม ซึ่งเคยปฏิบัติมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา พระบรมมหาราชวังถือเป็นศูนย์กลางของเมือง จึงเป็นศูนย์รวมศิลปะไทยฝีมือยอดเยี่ยม ทางด้านสถาปัตยกรรม ประติมากรรม จิตรกรรม และวิจิตรศิลป์ต่างๆ เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ และเป็นศูนย์กลางการบริหารราชการแผ่นดินด้วย เดี๋ยวเราเดินแถวเข้าชมอย่างเป็นระเบียบกันนะคะ
พระบรมมหาราชวังสวยงามจังเลยนะครับครู
ใช่ค่ะ นอกจากจะสวยงามแล้ว ยังแสดงถึงภูมิปัญญาไทยที่ได้รับการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษด้วยค่ะ นักเรียนลองสังเกตรูปแบบการสร้างพระบรมมหาราชวังที่สร้างในสมัยรัชกาลที่หนึ่งสิคะว่า มีรูปแบบคล้ายที่ไหน
นิวนึกออกแล้วค่ะ เพราะเราเคยไปทัศนศึกษาที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเมื่อปีที่แล้วค่ะ รูปแบบเหมือนวัดชัยวัฒนารามที่มีสถูปอยู่ตรงกลาง และมีปรางล้อมรอบ
ถูกต้องค่ะพิมพ์ แบบนี้ก็แสดงว่างานสถาปัตยกรรมทั้งหมดในสมัยรัตนโกสินทร์ยึดรูปแบบเดียวกับอยุธยาใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ ศิลปกรรมไทยสมัยรัตนโกสินทร์ประกอบด้วยจิตรกรรม ประติมากรรม และสถาปัตยกรรม ซึ่งงดงามเป็นแบบผสม คือผสมผสานศิลปกรรมไทยแบบดั้งเดิม กับศิลปกรรมที่เป็นอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติที่รับเข้ามาค่ะ
เช่น พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทที่เราเห็นยอดทรงปราสาทเรียงกันสามองค์สามชั้น สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า เป็นสถาปัตยกรรมแบบผสม องค์พระที่นั่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบยุโรปสมัยสมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรียของอังกฤษ แต่หลังคาสร้างเป็นสถาปัตยกรรมแบบไทย
สถาปัตยกรรมแบบผสมอีกรูปแบบหนึ่งที่จะผสมผสานศิลปะจีนในศิลปะไทย
หรือศิลปะแบบพระราชนิยม
คือที่ วัดราชโอรสารามราชวรวิหาร วัดประจำรัชกาลที่สาม โบสถ์วิหารของวัดราชโอรสารามราชวรวิหารจะเป็นอาคารแบบไทยๆแต่ไม่มีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ส่วนหน้าบันจะประดับด้วยเครื่องเคลือบจานชามจีนแทนลวดลายปูนปั้นที่เคยทำมาแต่เดิมเนื่องจากการที่ติดต่อค้าขายกับจีนอย่างมาก นอกจากภูมิปัญญาด้านสถาปัตยกรรมแล้วยังมีภูมิปัญญาด้านประติมากรรมด้วยนะคะ งานประติมากรรมสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนั้นนิยมปั้นพระพุทธรูปปางต่างๆเช่น พระพุทธรีโลกเชษฐ์วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารสถานที่ประดิษฐานคือพระอุโบสถ เริ่มสร้างในรัชกาลที่สาม เสร็จในรัชกาลที่สี่
พระพุทธอนันตคุณอดุลยญาณบพิตรวัดราชโอรสารามวรมหาวิหาร สถานที่ประดิษฐานคือพระอุโบสถ รัชกาลที่สามโปรดให้สร้างขึ้นเมื่อยังทรงเป็นพระเจ้าลูกยาเธอ กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ในรัชกาลที่สอง พระสัมพุทธสิริที่พระอุโบสถ วัดสมนัสวิหารราชวรวิหาร เป็นวัดที่รัชกาลที่สี่ทรงสร้างพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าสมนัสวัฒนาวดี พระราชเทวีเป็นต้น จนกระทั่งได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมตะวันตก จึงมีการปั้นรูปคนแบบเหมือนจริงเช่นการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์รัชกาลต่างๆเป็นต้นค่ะ
เอาล่ะค่ะครูมีคำถามว่าภาพจิตรกรรมฝาผนังในพระระเบียงรอบๆวัดพระศรีรัตนศาสดารามที่นักเรียนเห็นในขณะนี้นักเรียนรู้ไหมคะว่าเป็นภาพจากวรรณคดีเรื่องอะไร
วรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ครับ
ถูกต้องค่ะภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ปรากฏอยู่ในพระระเบียงตามทางเดินที่โอบล้อมด้วยอาคารทุกหลังในวัดพระศรีรัตนศาสดารามโดยรอบเป็นภาพที่แสดงเรื่องราวของวรรณกรรมเรื่องรามเกียรติ์ ที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระราชนิพนธ์ขึ้น โดยทรงปรับปรุงมาจากมหากาพย์ของอินเดียเรื่อง รามายณะซึ่งเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามมาก เดินชมได้ไม่เบื่อเลยนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าพระมหากษัตริย์หลายพระองค์ในสมัยรัตนโกสินทร์ทรงอุปถัมภ์ให้มีการสร้างสรรค์งานวรรณกรรมไว้เป็นมรดกของบ้านเมืองไว้มากมาย วรรณกรรมบางเรื่องพระมหากษัตริย์ทรงพระราชนิพนธ์ด้วยพระองค์เอง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง ได้พระราชนิพนธ์วรรณกรรมหลายเรื่อง เช่น นิราศรบพม่าที่ท่าดินแดง บทละครเรื่องรามเกียรติ์ บทละครเรื่องอุณรุต นอกจากนี้ทรงสนับสนุนให้มีการแปลวรรณคดีต่างประเทศ เช่น วรรณคดีภาษาเปอร์เซีย ภาษาจีน และภาษาบาลี รวมทั้งพงศาวดารจีนสองเรื่อง คือ ไซฮั่น และสามก๊ก
พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง พระองค์ทรงเป็นกวีที่มีอัจฉริยภาพ ในรัชสมัยของพระองค์มีวรรณคดีที่มีชื่อเสียงหลายเรื่อง เช่น อีเหนา สังทอง ขุนช้างขุนแผน รามเกียรติ์ ชัยเชษฐ์ และไกรทอง จนถือเป็นยุคทองแห่งวรรณคดีค่ะ
ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งมีเรื่องรามเกียรติ์แล้ว ทำไมรัชกาลที่สองจึงมีเรื่องนี้อีกล่ะคะ เรื่องรามเกียรติ์นั้นมีหลายฉบับด้วยกัน โดยแต่ละฉบับมีจุดประสงค์ในการแต่งที่แตกต่างกันค่ะ เช่น ฉบับพระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช มีพระราชประสงค์ที่จะรวบรวมเรื่องรามเกียรติ์ที่คนไทยรู้จักดีเข้าไว้ด้วยกัน ฉบับพระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย มุ่งพระราชนิพนธ์ให้เป็นบทละครรำ หนูเข้าใจแล้วค่ะครู นอกจากรัชกาลที่หนึ่งกับรัชกาลที่สองแล้ว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ก็เป็นพระมหากษัตริย์อีกพระองค์ที่มีผลงานด้านวรรณกรรม โดยพระองค์ได้พระราชนิพนธ์วรรณกรรมเกี่ยวกับราชประเพณี โบราณคดี และภาษาไทยไว้หลายเรื่อง เช่น ชุมนุมพระบรมราชาธิบายในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หมวดวรรณคดี และหมวดโบราณคดี และนอกจากนี้ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชนิพนธ์เรื่องรามเกียรติ์อีกด้วย โดยฉบับพระราชนิพนธ์นั้นมีไว้สำหรับเล่นโขนหรือละครนั่นเองค่ะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ที่ได้พระราชนิพนธ์เรื่อง เงาะป่า ไกลบ้าน พระราชพิธีสิบสองเดือน และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก พระองค์ได้พระราชนิพนธ์วรรณกรรมประเภทต่างๆไว้เป็นจำนวนมาก เช่น ศกุนตลา พระร่วง มัทนพาธา เทศนาเสือป่า เป็นต้น
เอาเลยครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาของกิจกรรมสนุกๆ เพื่อทบทวนความรู้กันแล้วนะครับ น้องๆ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วกดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับ
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงรูปปั้นของหมอชีวกโกมารภัจกันแล้วนะคะ
คุณครูครับ หมอชีวก โกมารภัจเป็นใครเหรอครับ
หมอชีวกโกมารภัจเป็นหมอประจำพระองค์ของพระพุทธเจ้า และเป็นที่นับถือของผู้ที่ศึกษาด้านการแพทย์แผนไทยค่ะ ถ้าหนูอยากชวนคุณพ่อคุณแม่มาดู แล้วจะรู้ได้อย่างไรคะ ว่ารูปปั้นของหมอชีวกโกมารภัจอยู่ที่ตรงไหนของวัด เพราะว่าหนูจำทางที่คุณครูพามาไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นให้กิ่งบอกกับคุณพ่อคุณแม่ว่า รูปปั้นหมอชีวกโกมารภัจอยู่ด้านหลังพระอุโบสถ ซึ่งประดิษฐานพระแก้วมรกตของวัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะ
น้องๆครับ เมื่อสักครู่ที่ฟังคุณครูอธิบายอยู่นั้น มีใครสงสัยไหมครับว่าการแพทย์แผนไทยคืออะไร เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันในช่วงนี้ชี้แนะเลยครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
การแพทย์แผนไทยคือวิธีดูแลสุขภาพของคนไทยสมัยก่อนที่มีความสอดคล้องกับวัฒนธรรมประเพณีไทยซึ่งได้มีการนำสมุนไพรไทยมาใช้ทั้งในรูปแบบอาหาร การอบ การประคบ และการนวด การแพทย์แผนไทยจะมีการวินิจฉัยโรคตามแบบความเชื่อของไทย มีองค์ความรู้เป็นทฤษฎี โดยมีพื้นฐานทางพระพุทธศาสนามาผสมกลมกลืนกับความเชื่อทางพิธีกรรม ซึ่งได้มีการถ่ายทอดความรู้กันอย่างกว้างขวางสืบทอดต่อกันมายาวนานจนถึงปัจจุบัน ซึ่งการแพทย์แผนไทยได้เข้าสู่ระบบราชการโดยกระทรวงสาธารณสุขได้จัดตั้งสถาบันการแพทย์แผนไทยขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก และได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการในเดือนพฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และต่อมาได้กลายเป็นหน่วยงานที่มีชื่อว่าสถาบันการแพทย์แผนไทยจนถึงปัจจุบันครับ รู้คำตอบจากช่วงนี้ชี้แนะกันไปแล้วมาดูกันต่อเลยนะครับว่าคุณครูจะอธิบายเรื่องอะไร
นักเรียนรู้ไหมคะว่าการแพทย์แผนไทยถือเป็นภูมิปัญญาไทยซึ่งมีความสำคัญมาก พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามจึงโปรดให้จารึกตำรายา ตำราการนวด การใช้สมุนไพร การรักษาโรคเด็กและผู้ใหญ่ โดยจารึกลงบนแผ่นหินและติดไว้ที่เสาระเบียงวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
อีกทั้งยังเปลี่ยนรูปปั้นฤาษีดัดตนท่าต่างๆที่สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งซึ่งเป็นภาพการแสดงการรักษาตนเองจากอาการเมื่อยล้าให้เป็นรูปหล่อด้วยโลหะแทนดังปรากฏมาจนทุกวันนี้ทั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ตำรายาหรือวิชาความรู้ต่างๆสูญสิ้นไปจนมีผู้คนขนานนามว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของเมืองไทย
เอาละค่ะนักเรียน ก่อนที่เราจะขึ้นรถกลับโรงเรียน เราจะสักการะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกตกันก่อนนะคะ แล้วนักเรียนอย่าลืมจดบันทึกเรื่องราวที่ได้มาเยี่ยมชมพระบรมมหาราชวัง และวัดพระศรีรัตนศาสดารามกันด้วยนะคะ จะได้เป็นการทบทวนไปในตัวค่ะ
ชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามกันแล้ว เรามาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวเพื่อทบทวนความรู้กันนะครับ เรามาฟังคำอธิบายเพิ่มเติมกันนะครับ ข้อแรก สมัยใดได้ชื่อว่าเป็นยุคทองแห่งวรรณคดี คำตอบคือ สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เนื่องจากพระองค์ทรงพระราชนิพนธ์วรรณคดีที่มีชื่อเสียงหลายเรื่อง เช่น อิเหนา สังทอง ขุนช้าง ขุนแผนครับ ข้อสอง วัดราชโอรสารามราชวรวิหาร ได้รับอิทธิพลทางสถาปัตยกรรมจากประเทศใด คำตอบคือ ประเทศจีนครับ ข้อที่สาม จิตรกรรมฝาผนังในระเบียงรอบวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร คำตอบคือ รามเกียรติ์ ข้อที่สี่ ชีวกโกมารภัจเป็นชื่อของใคร คำตอบที่ถูกต้องก็คือ หมอประจำพระองค์พระพุทธเจ้า และข้อสุดท้าย วัดใดเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของเมืองไทย คำตอบที่ถูกต้องคือ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนั่นเองครับ น้องๆครับ เนื่องจากครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายในวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกแล้ว พี่อยากให้น้องๆมีความรักและความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ตลอดจนรักษาภูมิปัญญาที่บรรพบุรุษของเราได้สั่งสมและสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ